สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยังอยู่กับชีพจรลงพุงนะคะ กับพวกเราไข่อ้อนอ้อนไข่ในช่วง
ใช่ อร่อยตามตอกบอกเลยว่าจึ้งนะคะ วันนี้เรามากันที่เขตสัมพันธวงศ์จะพูดถึงชื่อเขตนี้ ที่แรกที่จะพาไป
อืม
เขาบอกว่ามาทรงวาดก็ต้องมาร้านนี้ มากินขนมจีบเจ้าดังนะคะ
อืม
ชื่อร้านว่าขนมจีบอาเหลียงจ้า
ใช่แล้วค่ะ
เฮ้ตามมาจ้า ตามมา คุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่กับทางด้านของพี่พรค่ะ เจ้าของร้านขนมจีบอาเหลียงนะคะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขนมจีบอาเหลียงทำไมทุกคนมาทรงวาดแล้วต้องมาซื้อขนมจีบแม่
อืม
อ๋อ มันเป็นขนมจีบในตำนานน่ะค่ะ ขนมจีบโบราณเจ้าเก่าที่เราขายมาตั้ง
ค่ะ
แปดสิบ ปี มันรุ่นสู่รุ่น มันก็เลยกลายเป็นต้องมา
ต้นตำรับนี่คือใครคะ
อ๋อ
คืออาเหล่ากงค่ะ
เป็น
อาเหล่ากง
อาเหล่ากง โอ้โห
ค่ะ
แปลว่าอาเหล่ากงก็คืออาเหลียงถูกไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ พ่อของอาเหลียง
อ้าว
พ่อของอาเหลียง
อ้าว ของอาเหลียงอีกทีนึง
พ่อของอาเหลียงอีกทีโอ้โหแปล่ว่าถามก่อนเลยว่ามีกี่ไส้คะ
ใช อืมเดิม
อืม
เดิม ๆ ก็ไส้หมูจ้ะ หมู แล้วทีนี้มันมีลูกค้ามาถามหากุ้ง
อ่ะ
หาไม่ได้อะราคามันสูง
อ๋อ
พี่พรก็เลยคิดค้นสูตรกุ้งขึ้นมา
อ่า
มันก็เลยต่อเนื่องมาเลยค่ะ
ก็แปลว่าตอนนี้มีทั้งไส้ห่มูแล้วก็ไส้กุ้ง
ใช ใช่ๆ ๆ ๆ
แล้วขายยังไงบ้างล่ะคะพี่พร
อ๋อ หมู หมูเป็น สี่ บาท กุ้ง หก บาทค่ะ
หมูสี่บาททุกวันนี้เรายังมีราคานี้กันอยู่จริงๆเหรอคะ
<chuckles> ตรึงราคาไว้ก่อนค่ะ
หมูสิบะ
<chuckles>
งั้นเดี๋ยวเราสั่งกันเลยดีกว่า
ใช่เอาอย่างละสิบแล้วกันค่ะ
อืมได้ อย่างละ สิบ นะคะ
อ่ะมาให้หนูเลยแม่ เอ็นดูแม่
ว้าว
แม่ขายวันละกี่ลูกอะคะปกติ
วันละ สองสามพัน ลูก เริ่มต้น
สองสองเท่า
อา
อันนี้เป็นน้ำจิ้มอะไรคะ
มี อันนี้พริกน้ำส้ม
จิ้มพริก
พริกน้ำส้ม
อ่า
สามรส
ค่ะ ค่ะ ว้า
ค่ะ
ว
น้ำส้มเราอร่อยทำเอง เทียมเจียวหอม
ว้าว
แล้วก็มีชิกโฉ่ว
โอ้โห
โอเค
หอมมากเอาจริงๆยืนอยู่ตรงนี้ยังรู้สึกว่าหอมมาก
ขอบคุณค่ะ ร้อนมากคือเพิ่ง
หนูฝากแม่ถืออันนี้นะคะแม่ถืออันนี้นะคะขอบคุณค่ะแม่นี่มากินกันแบบสดๆร้อนๆออกจากเตาเลยนะคะของไข่จะเป็นจีบหมู
ใช่ จีบหมู แอบแซวนิดนึงเมื่อกี้ แม่พร ถามลูกค้าว่าจีบไหมคะ จีบไหมคะ อย่างนี้เอ้ย
เอ้ ยแม่ขายของค่ะ
แม่ขายของค่ะ อืมอืม
เป็นไง ส่วนอันนี้เป็นกุ้งนะคะทุกคนกระเทียมเจียวแบบจุกๆ
ไส้ด้านในจะมีความแบบหวานๆหน่อยเนาะ น่าจะเป็นแบบความหวานจากเนื้อหมู แล้วก็แบบมันตัดกับแบบน้ำจิ้มที่มีความแบบเปรี้ยวเผ็ดแบบเนี้ย อร่อยอะ เข้าใจแล้วว่าทำไมคุณแม่ถึงขายได้ทั้งวัน
ส่วนอันนี้นะคะจีบกุ้งต้องบอกเลยว่ากลิ่นกุ้งมันออกมาเลยแบบเป็นกลิ่นกุ้งหอมๆที่เขามีการหมักปรุงรสมาแล้วเนาะขนมจีบของแม่เนี่ยมันมีความบางๆนะคะเคี้ยวไปก็คือเจอไส้เลย
อืม อืม อืม
ไม่ได้แบบว่าต้องผ่านชั้นแป้งกว่าจะถึงไส้อันนี้คือได้เลยแล้วคือหอมมาก
ดีมาก อร่อยมากเลยค่ะ
นี่ไข่ กินจีบหมูอ้อนกินจีบกุ้งมาแล้วนะคะบอกเลยว่าร้านนี้อร่อยมาก
อืม อร่อยมาก
ร้านจะตั้งอยู่หัวมุมทรงวาดนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สาม สาม ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ค่ะ
นี่ร้านเปิดทุกวันไหมคะแม่
เปิดทุกวันค่ะ โทรมาได้ค่ะ
มาได้ตั้งแต่กี่โมงนะคะ
แล้วก็มา
สิบโมงถึงสองทุ่มค่ะ
สิบโมงถึงสองทุ่มเลย
สิบโมง แล้วเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปกินร้านถัดไปที่เขาบอกว่าวุ้นเด็ด
หล่อหล่อหล่อ
มีส่วนผสมเป็นวุ้นหล่อจริง นี่คุณผู้ชมเราอยู่กับพี่ภาริสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจ้าของร้านอาการากาถามก่อนเลยเห็นลูกค้าเข้าตลอดเลย
อืม
ชื่อร้านก่อนค่ะ อาการากา
ใช่
มันยังไงนะคะ
อากาแปลว่าวุ้นค่ะก็คือเป็นคำศัพท์ที่หมายถึงวุ้นที่ทำจากสาหร่ายค่ะ
อ๋อ อืม
คนไม่รู้เหมือนกันว่าวุ้นทำจากสาหร่าย
เราก็ไม่รู้
ไม่รู้
เออใช่ใช่
เหมือนกัน
แปลว่าเมนูอาหารจะมีความเป็นจีนเข้ามาด้วยไหมคะ
ค่ะ จีนไทยค่ะ ก็คือสื่อถึงความเป็นทรงวาดแล้วก็บ้านเราพาเป็นเอ่อทายาทรุ่นที่สามของวุ้นผงตาโทรศัพท์ค่ะ เราอยู่ตรงนี้กันมาเป็นเจ็ดสิบปีแล้ว
ที่มันต้องเป็นวุ้นก็เพราะแบบนี้นี่เอง
ใช
ใช่ค่ะ
ถามหน่อ่ยเมนู signature ที่แบบว่าอยากให้คุณลูกค้าเข้ามาแล้วได้สั่ง
ค่ะ ตัวแรกเลยก็คือจะเป็นเอ่อผัดไทยเส้นวุ้นกุ้งสดค่ะ ก็คือเส้นเราทำจากแป้งถั่วลันเตากับวุ้นผสมกันค่ะ แล้วเราก็กวน แล้วเราก็เอาไป dehydrate แล้วก็ตัดเส้น by เส้นเลยค่ะ
อีกสักเมนูได้ไหมคะเห็นมีชื่อแปลกๆมาเมนูหนึ่งที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน
อ่า ค่ะ จะเป็นชื่อว่าเหลียงเฟินค่ะ ยำเส้นวุ้นแซ่บค่ะ ตัวนี้จะมีความสนุกตรงที่เอ่อลูกค้าจะได้ตัดเส้นด้วยตัวเองค่ะ แล้วเราก็เพิ่มความไทยเข้าไปโดยการใส่ท็อปปิ้งต่างๆ เพราะว่าปกติแล้วแบบคน East Asian เขาจะกินแค่เส้นกับซอสเนาะ แต่ว่าคนไทยเราก็ต้องมีเครื่องนิดนึง
อืม ใช่ เดี๋ยววันนี้เราลองชิมกันค่ะวันนี้ขอขอบคุณพี่พารีมาก
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
นะคะ
ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อีกหนึ่งร้านดังในย่านทรงวาดนะคะร้านนี้เลยอาการากา
เขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยคือทุกเมนูจะมีวุ้นเป็นส่วนผสมเพราะว่าอากาแปลว่าวุ้นโอเค
วุ้น ขอเริ่มที่เมนูนี้ก่อนเลยได้ไหมอยู่ตรงหน้าของไข่นี่เอง
ใช่ ชื่อเมนูว่าเหลียงเฟิ่นเป็นเหมือนแบบยำวุ้นเส้นแบบนี้ตอนนี้ทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะว่าเรายังไม่มีเส้นเพราะว่าเรากำลังจะทำเส้นขึ้นมานั่นเอง
อ่า
<laughs> ใครที่แบบว่าเป็นสายชอบทำงานแบบ ดี ไอ วาย งานคราฟต์ก็คือแนะนำว่าต้องสั่งเมนูนี้มาลองทำนะคะซึ่ง
เออ เขาก็ให้มาแบบนี้เลยเหรอ
ใส่เข้าไปในเครื่องอะจุ้อะจุ้
เฮ้ย
แล้วเราก็จานมันออกมา เวิร์บอึ
โบ๊ะโบ๊ะทุกคนเส้นมันน่ารักมากมันจะได้ออกมาแบบนี้
อึ เหมือนเรียนเชฟจบมาอะไรอย่างเงี้ยพี่ปอก็ต้องหนาวๆแล้วนะคะ
อุ๊ย อุ๊ยดี
เปิดร้านอาหารตอนนี้ไข่ทำอาหารเป็นแล้ว
เกือบแล้วเกือบแล้ว เออ
เครื่องเขานะคะก็จะมีเป็นนี่เลยถั่วแตงกวาแล้วก็สาหร่ายแบบนี้ใส่ลงไปเลยโชะ
เครื่องมาให้มาแบบจุกๆส่วนอันนั้นคือ
แล้วอันนี้ ไก่ฉีกตอนแรกเรากำลังลังเลกันตั้งนานว่าเอ๊ะขิงหรือว่าปลาหรืออะไร
มันคือไก่ฉีกที่ปรุงรสแล้วนะคะส่วนอันนี้ก็เป็น
แล้วก็ใส่ไปเลย น้ำยำสไตล์จีนแล้วก็มีผสมขิงลงไปด้วยเพิ่มความหอมความสดชื่นนั่นเองอุ้ยน่ากินอ่ะ
อืม ไข่เธอดูเป็นแม่ครัวเดี่ยววันนี้เราแบบลุคเธอมันได้นะว่าไม่ได้
ใส่ผ้าโพกหัวมานี่คือโดนเซลทั้งวันนะคะ
โดนแซวนะจ๊ะโอ้
น่ากินมากคือเครื่องให้มาแบบแน่นมากเลยนะ
จริง มาชิมกันดีกว่า นี่หอม อืม น้ำซอสดีเลย เปรี้ยวนำ ง่วงๆมากินอะไรแบบนี้ตื่นนะ
อืม
แล้วจะบอกว่าวุ้นเขานะคุณผู้ชมคือนุ่มมาก พอกินกับตัวน้ำซอสที่มันมีความเปรี้ยวนำแล้วก็เผ็ดด้วยเนี่ยกลมกล่อมมาก
อืม ดีมากคือส่วนตัวไข่เป็นคนชอบอาหารสไตล์จีนที่มีรสขิงขิงเข้าไป
อ่าอ่าอ่ามันจะหอมหอม
เพราะว่าเออขิงมันจะช่วยทำให้หอมมาก อันนี้มีความเปรี้ยวจากจิ๊กโฉ่วเนาะ
อืม ค่ะ
อืมแล้วก็มีความแบบเผ็ดเผ็ดรวมๆคือสดชื่นมากเลยอ่ะจานเนี้ย นี่ดีกว่าเธอบีบมะนาวไหมฉันบีบให้
มา ได้เอาเลยพี่ไข่
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น อันนี้เป็นมีมเป็นมุกได้นะคะ
ไม่มันดูกระเด็นไกลจนเชื่อเลย
<laughs> มีพริกกับถั่วนะคะ แต่หน้าตาก็เหมือนผัดไทยจริงๆนะ
ไทยไหม
เพราะมันเหมือนเส้นใหญ่เส้นผัดไทยปกติ
หน้าตาคือเหมือนมาก หน้าตาคือถูกต้องใช่เลย
นี่ครับไข่
น้องจุ้งขอบคุณค่ะ
นี่
นี่ให้ดู
มีถั่วงอกมาให้ด้วยนะคะ
เขาทำวุ้นให้เป็น texture นี้ได้ไงอะ texture มันมีความหยุ่นหยุ่นอะปกติวุ้นมันจะนึกถึงแบบความกรอบๆเนาะของวุ้นแต่อันนี้มันแบบหยุ่นหยุ่นคล้ายๆเส้นแต่ว่าเป็นวุ้นอะคุณผู้ชม
อ่า อืม
ใช่ไหม texture ไม่เหมือนวุ้นเลยอะถ้าไม่บอกไข่ก็อาจจะไม่รู้
อุ๊ยอร่อย
อืมดีอะ
วิอันนี้ต้องลองนะคะมาเราต้องชิมเลย
อร่อยมากอร่อยทุกอย่าง มาลองของหวานกันดีกว่ากับอีสปาอองซึ่งน่าจะเป็น
มา
first time ของไข่แล้วก็ออน เหมือนพอบนโต๊ะมีแต่อีสปาอองก็คือหอมเลย ตอนนี้ได้กลิ่นแบบกุหลาบอะไรแบบนี้เพิ่มเข้ามา
ใช่แต่ว่าขนาดนั่งตรงนี้กลิ่นมันก็ยังมีความแบบตลบอบอวนขึ้นหน้าเราเลย
ใช่อยากจะหั่นให้คุณผู้ชมดูว่าด้านในมันเป็นยังไง เพราะว่าเราก็ไม่รู้อะไรเลยอุ้ย
ว้าว
texture แบบสนุกมาก
เธอหั่นดูน่ารักจัง
นี่
ว้า
ด้านในมีอะไรเอ่ยอะ
ว ด้านล่างเป็น เออ เป็นกุหลาบปะ
ใช่ไหม ข้างในมันเป็นไส้อะไรนะ อ๋อ
เอาใหม่
มันคือเนื้อลิ้นจี่
อืม
แล้วก็ข้างนอกเป็นวุ้นนะคะ แล้วก็มีครีม
นี่หนึ่งสองสามเชียร์
เธอกินดูแบบเป็นลูกคุณหนูมากเลยดูฉันกินดิ อืม
ดีสดชื่นอ่ะ เอาจริงๆกินกินร้านนี้แล้วรู้สึกสดชื่นทุกเมนู เปรี้ยวเนาะ ของตัวลิ้นจี่ของตัววุ้นของตัวซอสข้างล่างแต่ว่าพอกินกับตัวครีมมันเนี่ยก็คือกลมกล่อมพอดี
อืม อืม ใช่
หอมกุหลาบด้วยที่สำคัญ
ตัวครีมด้านบนมีรสชาติด้วย
อืมเปรี้ยว
ดีมากคุณผู้ชม
สำหรับร้านนี้นะคะ AGAR RAGA ไม่ว่าจะของคาวของหวานบอกเลยว่าร้านนี้อร่อยมาก
อืม อร่อยมาก
AGAR RAGA ค่ะ ตั้งอยู่บนถนนทรงวาดค่ะ
ร้านเปิดเวลา สิบโมงครึ่งจนถึง หกโมงเย็นเลยนะคะ ปิดทุกวันจันทร์นั่นเองสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ สี่ หก สี่ ได้เลยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะ พักแป๊บเดียวแต่อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะ เพราะว่าช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปกินอาหารเวียดนามที่เชฟเวียดนามมาทำให้กินเองเลย
อืม ใช่ เราสองคนจะไปสอบถามเขาว่าชื่ออาหารเวียดนามจริงๆมันพูดว่ายังไง
เออ เราจะพูดถูกหรือไม่ติดตามช่วงหน้าค่ะ